นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมต้องร้องเอ๊ะดังๆเมื่อได้อ่านข่าวมาตรการช่วยเหลือลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2566 คือตกลงมาตรการนี้ออกมาเพื่อช่วยลดหรือเพิ่มค่าไฟกันแน่ตามข่าวระบุว่ามติคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาเรื่องการช่วยเหลือจะทำผ่านค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือค่า FT ที่จะคิดที่ 93.43 สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยกลุ่มเปราะบางที่มีการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนประมาณ 19.66 ล้านรายโดยจะคิดค่าไฟแบบขั้นบันไดคือถ้าใช้ไฟตั้งแต่ 1 ถึง 150 หน่วยจะได้ส่วนลดค่าไฟฟ้า 92.04 สตางค์ต่อหน่วยแต่ถ้าใช้ไฟฟ้าตั้งแต่ 151 ถึง 300 หน่วยส่วนลดค่าไฟฟ้าจะเหลือ 67.04 สตางค์ต่อหน่วยดูดีๆเท่ากับว่าที่บอกว่าลดไม่ได้ลดให้หมดนะครับเพราะเหมือนว่ามีการขึ้นค่าไฟในส่วนกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟตั้งแต่ 151 ถึง 300 หน่วยต่อเดือนอีก 25 สตางค์ต่อหน่วยเท่ากับว่ากลุ่มนี้ต้องจ่ายค่าไฟฟ้าประมาณ 4 บาทต่อหน่วยไม่ได้จ่ายราคาเดิมคือประมาณ 3 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วยเหมือนกลุ่มอีก 25 สตางค์ต่อหน่วยเท่ากับว่ากลุ่มนี้จะต้องจ่ายค่าไฟประมาณ 4 บาทต่อหน่วยไม่ได้จ่ายราคาเดิมคือประมาณ 3 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วยเหมือนกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟ 1-150 หน่วยต่อเดือนในข่าวยังบอกว่ามีการเสนอยกเลิกส่วนลดค่าไฟฟ้า 15-75% ที่เคยช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้ไฟตั้งแต่ 301-500 หน่วยอีกด้วยเท่ากับว่ามาตรการช่วยเหลือครั้งนี้กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้า 1-150 หน่วยต่อเดือนจะได้ประโยชน์มากแต่กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้า 151-500 หน่วยต่อเดือนน่าจะต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มแน่ๆในงวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2566 ถึงแม้จะใช้ไฟเท่าเดิมผมเลยต้องบอกว่าตกลงได้ลดหรือได้เพิ่มกันแน่กับมาตรการนี้แน่นอนว่ามาตรการนี้ตรึงค่าไฟฟ้าให้กลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟ 0-150 หน่วยได้ 14.7 ล้านครัวเรือนแต่อีก 4.9 ล้านครัวเรือนที่ใช้ไฟ 151-300 หน่วยต่อเดือนจะแพงเพราะต้องจ่าย 4 บาทต่อหน่วยและอีก 2.1 ล้านครัวเรือนที่ใช้ไฟ 301-500 หน่วยต้องจ่าย 4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วยซึ่งก็เท่าเดิมไม่ได้ลดผมอยากบอกไปถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้ว่าอยากให้พิจารณาดีๆอีกครั้งผมเข้าใจว่าการตัดสินใจเรื่องนี้ไปผูกกับการจัดการอื่นๆแต่แค่อยากบอกว่ายังไงก็ช่วยแก้ให้คนได้ประโยชน์ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนไปมากกว่านี้ได้ไหมครับ